สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกขณะนี้ชาติส่วนใหญ่ในกลุ่มเนโต้นะก็เริ่มที่จะปรับเพิ่มงบประมาณทางกลาโหมของพวกเขาขึ้นมาที่นะครับระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ GDP ประเทศกันแล้วนะตามคำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับยังคงมีงบประมาณส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เองนะไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ มีเพียงบางประเทศเท่านั้นนะแต่ดูเหมือนว่าในขณะนี้นะส่วนใหญ่เนี่ยได้ปรับนะครับกันขึ้นมาแล้วซึ่งตามข่าวนะมีบางประเทศอย่างสเปนนะครับไม่ยอมปรับงบประมาณกลาโหมขึ้นมานะครับจนทำให้ทรัมป์เนี่ยออกอาการไม่พอใจนะครับเรียกว่าออกปากไล่สเปนเนี่ยออกไปจากกลุ่มเลยโดยทางสเปนนะครับนะมองว่ามันขัดกับหลักการนะครับรัฐสวัสดิการของพวกเขานะเมื่อเพิ่มงบประมาณกลาโหมเนี่ยนะสิ่งนี้นะเป็นสัญญาณว่าเหล่าชาติเนโต้และสหรัฐนะครับกำลังมองโลกอย่างไรมองรัสเซียอย่างไรจะถอยหรือจะไม่ถอยในสงครามยูเครนซึ่งนะช่วงก่อนหน้านี้นะที่ระดับงบประมาณกลาโหมเฉลี่ยเนี่ยนะอยู่ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วยังคอยสนับสนุนยูเครนอยู่ตลอดกว่า สาม ปีแบบลุ่มๆดอนๆนะไม่สามารถสยบรัสเซียลงได้และยูเครนก็พ่ายแพ้ในสมรภูมิรบต่างๆเนี่ยอย่างเรียกว่าหมดรูปทีเดียวนะสูญเสียรถถังยานหุ้มเกราะปืนใหญ่ปืนครกนะเฮลิคอปเตอร์แล้วเครื่องบินรบไปนับเป็นหมื่นๆรายการนะฮะสูญเสียอาณาเขตนะที่ถูกรัสเซียนะผนวกไปราวหนึ่งในห้าของประเทศด้วยความกลัวกลัวกล้าๆของยุโรปและเนโต้นะในขณะที่รัสเซียเนี่ยสู้รบสุดกำลังนะเพื่อปกป้องการแผ่ขยายตัวมาทางตะวันออกของกลุ่มเนโต้แม้หากเนโต้และสหรัฐนะครับจะเข้าร่วมนะในสงครามตรงกับรัสเซียก็ได้หากลัวไม่ฮะมากสุดก็คือนะรัสเซียก็อยากงัดอาวุธมหาประลัยนิวเคลียร์ออกมาแลกกันนะฮะทางรัสเซียนะครับนะจึงมีการปรับแก้ไขหลักนิยมนะทางการทหารใหม่ในเรื่องของการใช้นิวเคลียร์นะฮะเงื่อนไขต่างๆที่จะอนุญาตนะครับให้พวกเขาเนี่ยใช้อาวุธนิวเคลียร์กับข้าศึกศัตรูได้อย่างมีประสิทธิผลนะเพื่อกึ่งเตือนกึ่งขู่และถ้าหากกลุ่มเนโต้และสหรัฐนะครับยังคงสาวเท้าเข้ามาเจอนิวเคลียร์แน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางกลุ่มเนโต้นะครับขู่มาก็ขู่กลับนะยังไม่ยอมถอยฮะยังคงหนุนหลังยูเครนต่อไปและทำการปรับงบประมาณกลาโหมของพวกเขาขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคำสั่งของทรัมป์เตรียมพร้อมรบหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ผู้นำระดับสูงในกลุ่มเนโต้และสหภาพยุโรปก็มาแสดงความแข็งกร้าวนะพร้อมสอยอากาศยานของรัสเซียที่ถูกกล่าวหานะว่าบุกรุกรานละเมิดน่านฟ้าของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งว่าในคราวต่อไปนะอาจโดนสอยแน่ หากเครื่องบินรบไอพ่นนะเกิดแหลมเข้ามาในภูมิภาคของพวกเขา นั่นจะเป็นการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการใช่หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นทุกชาติในขณะนี้นะต้องการสันติภาพ แต่ก็เตรียมพร้อมสำหรับสงครามนะครับ ติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ